สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เพิ่งเลิกงานมาครับพี่ๆ <coughs> วันนี้ก็ ไปขุดมันของลุงมานะครับ ไปช่วยเข้ามา ก็เลยรีบกลับมาทำคลิปครับ <coughs> วันนี้ก็จะมานำเสนอ คนตื่นกระโถนนะครับ ก็คือว่า แสดงธรรมไปแล้วก็กระดิกเท้าไปนะครับ ก็คือเป็นอาการของคนที่ จิตใจไม่สงบนิ่งนะครับ เหมือน เปรียบเหมือนลิงนะครับ ที่อยู่ไม่สุขครับ พูดไปก็กระดิกเท้าไปนะครับ แล้วก็ให้พระอาจารย์ทิพยพรหมนะครับ จะบรรยายถึง คนสอนธรรมแต่ว่าไม่ถึงธรรมนะครับ ก็คือว่าไม่รู้ธรรมอยู่แต่ว่าเข้าไม่ถึงธรรมนะครับ <coughs> เสียงแปลกๆด้วยครับวันนี้เสียงแปลกๆด้วย เดี๋ยวลองไปฟังคลิปกันครับ ไปกันเลยครับ
อดทน ภายนอกให้คนเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยเข้มแข็งแต่ความเป็นจริงในใจบางทีมันอ่อนแอนะ มันรู้สึกมันไม่อยากจะทนมันทนไม่ได้มันทนไม่ไหวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นลักษณะของความเก็บกดแล้วก็ระเบิด แตกกระเจิงออกมาเพราะฉะนั้นความอดทนจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นอะไรมากถ้าเราพิจารณาให้ถูกต้อง ตามหลักเหตุผลตามหลักความเป็นจริง คนยอมรับทุกอย่างได้ไม่ต้องอดทนกับสิ่งใดแต่คนที่ไม่ยอมรับกับอะไรเลยอดทนอะไรก็ไม่สามารถอดทนได้เพราะถ้าทุกอย่างที่เราสามารถยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริงได้การอดทนนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย กับอีกบริบทหนึ่งที่เขาบอกมาคือเรื่องของ TikTok TikTok นี่ในนี้ไม่มีใครมี TikTok ไหม ใครบ้างที่ไม่มี TikTok แสดงว่ามีทุกคนใช่ไหมนี่ทันยุคทันสมัยนะ เพราะคนรู้จักอาจารย์ส่วนใหญ่ก็รู้จักจาก TikTok โดยมากนะคนติดตามส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน TikTok เป็นหลักแล้วทุกวันนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กที่เป็นอันดับหนึ่งก็น่าจะไม่พ้น TikTok นะใครไม่มี TikTok นี่ถือว่าเชยมากเห็นว่ามีการอัปเดตงานเสนอผลงานผ่าน TikTok ซึ่ง TikTok มันเป็นบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง นั่นคือแบบที่หนึ่งแบบที่สองก็คือมันสามารถสามารถบ่งบอก ความเป็นความเป็นอีโก้ของตัวเองได้ดีที่สุดเพราะ TikTok เนี่ยมันเป็นได้ทั้งสองด้านเลยด้านหนึ่งคือมันสามารถบ่งบอกคุณลักษณะในการใช้ชีวิตของเราคุณภาพ สองก็คือการสร้างความเป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะหรือสร้างอีโก้บางคนเนี่ยลักษณะชีวิตไม่ได้เป็นแบบใน TikTok เลยแต่ต้องสร้างออกมาให้ดูดีให้ดูโก้ดูหรูดูแพงเพื่อที่จะให้คนหรือสังคมเนี่ยยอมรับนับถือตัวเรา อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกบริบทหนึ่งเหมือนกันเพราะนั้นก็เขาฝากสองเรื่องมาให้อาจารย์พูด แต่อาจารย์ก็จะไม่ได้พูดแค่สองเรื่องนี้ก็จะพูดไปเรื่อยนะ ตามเหตุตามปัจจัยเออด่าบ้างอะไรบ้างก็อย่างอย่าแปลกใจน่าจะเป็นเรื่องปกตินะ ก็ช่วงนี้ภาวะวิกฤตต่างๆนานาในการใช้ชีวิตของแต่ละคนก็เยอะจริงๆมันเยอะกันทุกคนเนาะในใครปีชงบ้างปีเนี้ย ใครเกิดปีชงบ้าง ไม่มีเลยเหรอ ฮะอ๋อไม่กล้ายกมือกลัวกระโถนตีใช่ไหม หลายคนบอกว่าปีนี้อาจารย์เป็นปีชงของอาจารย์ เพราะว่าโดนเยอะตั้งแต่ต้นปีนะโดนฟ้องตั้งแต่ต้นปีเลยอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยว่าน่าจะเป็นปีชง <coughs> ปีชงไม่ชงมันไม่ได้มันไม่ได้สำคัญมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญไม่ใช่ประเด็นหลัก ประเด็นหลักทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ผลของการกระทำทั้งสิ้นเนี่ยไม่ทำกรรมใดไว้ย่อมไม่ได้รับผลของการกระทำนั้น จะกระทำสิ่งใดมันย่อมได้รับผลของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความเชื่อต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจใยดีกับมันปล่อยวางตามเฉยๆไปตามปกติไป เพราะความเชื่อเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของสัจจะความจริง ความเชื่อส่วนความเชื่อแต่ถ้าเราไม่ลงมือกระทำเนี่ยมันก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันอยู่
คนตื่นธรรม ไม่ว่าพระหรือโยม ควรถามตัวเองว่า ตื่นธรรมตรงไหน ตื่นได้จริงหรือเปล่า ขอถามว่า ตื่นธรรม ต่างกับถึงธรรมอย่างไร ขอเฉลยว่า เพียงใช้สายตามอง ก็พอจะอ่านออกได้เลย และหากได้ฟังด้วยหูอีกด้วย ยิ่งจะอ่านออกได้ชัด ว่า คนคนนั้น ตื่น หรือ ได้ถึงธรรม แล้วหรือยัง เพราะว่า อาการทางกายภาพ กิริยา และน้ำเสียง จะบอกได้ ทันทีว่า คนคนนั้น พูดหรือแสดงออกด้วยอารมณ์ อกุศล ธรรม หรืออารมณ์ เจือปนด้วย ตัณหา อวิชชา เปรียบให้เห็นได้ชัด ได้แก่ภาพของคนมีอารมณ์ทางเพศ กับคนที่ ไร้ ตัณหา มันต่างกัน ดุจฟ้ามาดินนั่นแหละ ธรรมะ ของพุทธองค์ ทอดไว้ให้พุทธบริษัทสี่ ฆราวาสสอนธรรมก็ไม่ผิด แต่ต้องรู้ จริงรู้แจ้ง อาตมาภาพ พระทิพยพรหม ก็ได้ศึกษาดูอยู่ ติดตามดูเป็นระยะระยะ ขอบอกอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่ได้เลยว่า ฆราวาสสอนธรรมตอนนี้ที่อาตมามองแล้วเข้าตาก็คือ ฤาษีสัจธรรม กับ ปู่ ปู่ฤาษีอะไรนะ มุนีมุนีเออท่านรู้ธรรมรู้ลึก รู้จากการปฏิบัติ ส่วนเจ้าในเชิงวิชาการนี่เป็นผู้หญิงนะอาตมาดูอยู่เก่งมาก อ่าเก่งมากแม่นในคัมภีร์หรือตำราก็ถือว่าพื้นฐาน ยอดเยี่ยมอธิบายได้อย่างชัดเจนไม่บกพร่องก็คือด็อกเตอร์นัทนะอาตมาขอเอ่ยชื่อนะเออเพราะอาตมาก็ศึกษาอยู่ เออแต่อาตมาทำภารกิจอยู่ภาคใต้ก็เลยไม่มีโอกาสได้ เอ่อเข้าไปสนทนาด้วยในกลุ่มต่างๆนะภารกิจเยอะ หน้าที่ของเอ่อ คนพุทธเรานะอืม ก็ฝากไว้เลยว่า ปู่มุนี ฤาษีสัจธรรมนะฆราวาสสอนธรรมแล้วก็ด็อกเตอร์นัทถึงเป็นผู้หญิงนะอันนี้ในเชิงวิชาการในเชิงคัมภีร์ตำราท่านแม่นหลักปฏิบัติเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าท่านปฏิบัติไปถึงไหนคือเป็นผู้หญิงแต่พูดได้ขนาดนี้เราก็ต้องยอมรับนี่คือฆราวาสสอนธรรมตัวจริงไม่ผิดนะ อ่า แล้วก็ไม่มีการแตกแยกนะ อ่า อย่างที่อาตมาได้เปรียบเปรย ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมมา ชมไลฟ์ของเราเวลาสองทุ่มนะครับกับพระอาจารย์สันติแล้วก็เพื่อนๆแขกกัลยาณมิตรของเราทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าทัพของเรานี่ก็คือเริ่มมี พันธมิตรเข้ามาสมทบเยอะขึ้นแล้วนะครับ หลายท่านเลยนะครับวันนี้ก็น่าจะมีมาเพิ่มอีกประมาณ สองสาม คนนะครับพี่ๆ ยังไงก็ อย่าลืมมารับชมกันเยอะๆนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ